ชาวชุมชนเขตบางรักนำสัตว์เลี้ยงทั้งสุนัขและแมวมารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันฟรีณ ลานกีฬามหานครต้านยาเสพติดจากหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่ตามโครงการชุมชนคนรักหมาครั้งที่ 29 โดยเป็นความร่วมมือของสำนักงานเขตบางรักสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครบริษัท Perfect Companion Group จำกัดหรือ PCG และบริษัท International Pet Food จำกัดหรือเจอไฮร่วมนำอาหารสุนัขและอาหารแมวมามอบแก่ผู้ร่วมงานรวมถึงบริษัท CPO จำกัดมหาชนผู้บริหาร 7-Eleven และ 7 Delivery ร่วมนำขนมและน้ำดื่มมาสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่และผู้นำสัตว์เลี้ยงมารับบริการนางสาวอัญชนาบุญสุยาผู้อำนวยการเขตบางรักกล่าวว่าโครงการชุมชนคนรักหมาเป็นโครงการเพื่อสุขภาพที่ดีของสัตว์เลี้ยงในระยะยาวจึงต้องขอขอบคุณภาคเอกชนที่เข้ามาสนับสนุนในครั้งนี้
ผอ.ก็ขอขอบคุณนะคะทางบริษัท CPO จำกัดมหาชนนะคะที่ท่านได้เข้ามาสนับสนุนในกิจการของสำนักงานเขตแล้วก็ในเรื่องของการทำหมันสุนัขแล้วก็แมวเนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารระดับสูงของกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
ชาวชุมชนเขตบางรักบอกว่าเป็นโครงการที่ดีทั้งลดจำนวนสัตว์เลี้ยงที่ไม่พึงประสงค์และค่าใช้จ่ายแก่เจ้าของสัตว์เลี้ยง
ถ้าท่านใดอยากจะเลี้ยงแมวก็ต้องดูแลให้ดีเลี้ยงสุนัขก็ต้องดูแลให้ดีเอาเขามาทำหมันเพื่อให้แบบว่ามันจะได้ไม่แพร่พันธุ์แล้วก็ไปเป็นภาระของคนอื่นหรือไม่ใช่เอาเลี้ยงแล้วพอมีลูกมาเยอะก็ไปปล่อยวัดดีใจนะครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้
โครงการชุมชนคนรักหมาจัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2557 โดยฝ่ายประสานงานบรรเทาสาธารณภัย CPO ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำมาต่อเนื่องกว่า 9 ปี เป็นไปตามปณิธานองค์กรร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสต่อกันของ CPO
รายการต่อไปพบกับภาพยนตร์เรื่องคนเหล็กล่านรก ใน